ไอ้มนุษยสัตว์มนุษยชนแม่งไม่โผล่สักตัว เป็นไงละมึง ฮะมนุษยสัตว์ มนุษยชนมนุษยสัตว์เป็นไงละมึงโผล่ขึ้นมาสักตัวหรือยัง ฮะอังคแนบว่าไงอังคแนบ อังคแนบยังไม่ลุกขึ้นมาพูดเหรออังคแนบพูดได้แล้วนะอังคแนบ อังคแนบจะลุกขึ้นมาพูดหรือยัง ฮะเสียขาทหารน้อยเนี่ยพลทหารด้วยมึงไม่ใช่พลเอกพลทหารคือทหารเกณฑ์ ฮะอีอังคแนบ อีอังคแนบแมบแตบลุกขึ้นมาพูดได้หรือยัง หายไปไหนอีอังคแนบ ได้ข่าวมาว่า ผู้บัญชาการทหารสูงสุดคนใหม่ กับแม่ทัพนายกองล็อตใหม่เนี่ยเขาหึ่มแล้ว เขาหึ่ม พอกลิ่นไม่ค่อยดีเว้ย กลิ่นไม่ค่อยดีแล้วทหารหึ่มแล้ว วันนี้อนุทินเปลี่ยนท่าทีทันทีเลยกลัวโดนปฏิวัติ ถ้าจับมือเขมรอยู่ก็กลัวโดนทหารปฏิวัติวันนี้ก็เลยใส่ชุดอส ไปยืนอยู่ภูมะเขือร้องเพลงชาติเลยค่ะ แหม่เกลียดคนรู้ทันอย่างดร.มาริกาจริงๆนะ เกลียดคนรู้ทันอย่างดร.มาริกาเนาะมึงไม่ต้องห่วงหรอกทำไมอนุทินใส่ชุดรดนะพอดีไม่ได้ใส่ชุดทหารชุดนั้นเขาเรียกว่าชุด ไม่ใช่ชุดรดชุดอส เขาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยด้วยไง ใส่ชุดอสไปยืน หน้างอ ใส่ชุดอส ไปยืนทำหน้าขอ อยู่ตรง ภูมะเขือ กลัวโดนปฏิวัติไง เสือกไปจับมือเขมร เสือกยกแร่แรเอิร์ธให้กับ อเมริกา เสือกไปเสียท่าอันวามาเลเซีย เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงนายกรัฐมนตรี ที่บรรดาพวกเสื้อส้มยกมือให้ ฉันเข้าใจว่าเวลานั้นเนี่ย มันมีสองคนระหว่างชัยเกษมกับอนุทินเนี่ยสสในสภาก็ต้องเลือกที่จะโหวตอนุทินนั่นแหละ แต่ทุกคนก็ไม่คิดใช่ไหมว่าอนุทินจะแค่นี้เองอะ
แค่นี้ที่ไหนไอ้เหี้ย ก็ได้แร่ไปแล้วอ่ะ เนี่ยแค่นี้เสร็จแล้ว
ได้แร่ไปแล้วด้วย
นี่แค่ เดือนเดียวนะชิบหายขนาดนี้
แค่เดือนเดียวนะชิบหายได้แร่ไปแล้ว
ถ้ามึงอยู่4 ปีเนี่ยจะเหลืออะไรบ้างวะ
ถ้าอยู่4 ปีจะเหลืออะไรวะประเทศกู
กูว่าวัดพระแก้วก็หมด
เดือนเดียวชิบหายได้แร่ไปแล้วด้วย เดือนเดียวเนี่ยชิบหายได้แร่ไปแล้วนี่ถ้าเกิดอยู่ครบ4 ปีวัดพระแก้วจะเหลือหรือเปล่าวะ โอเคนะทุกคน กดด้วยกดด้วย กดด้วย ถ้าจะฟัง ด็อกเตอร์ทั้งเก่งทั้งฉลาดและสวยมากๆสมัยก่อนเหมือนบีน้ำทิพย์ ตรงไหนบีน้ำทิพย์วะ ตรงไหนบีน้ำทิพย์ ตรงหูหรือตรงปากที่เหมือนบีน้ำทิพย์เนี่ย
แต่กูเป็นผู้หญิง
ตรงบีน้ำทิพย์เลยเหรอ
หนูอยากไปเปรียบว่าไอดอล อยู่ไปเปรียบว่า FC กูไอดอลกู
บีน้ำทิพย์ก็สวยนะ
สวยนะสมัยก่อนกูก็ชอบมีน้ำทิพย์
มา
เนี่ย
เห็นคนร้องไห้ไหมครับ ที่ทหารขาขาด ตุ๊กตาทองเลย ตุ๊กตาทองเลย ท่านคะ เห็นทหารขาขาดเนี่ยร้องไห้เขาขาขาดค่ะเขาไม่ได้ตั้ง เขาแค่ไม่ใช่แค่เขาขาขาดค่ะเขาไม่ได้ตุย
ไม่ใช่เขาไม่ควรจะขาขาด
แต่สำคัญก็คือพอเห็นขาทหารแล้วเนี่ยเขาไม่ควรจะขาขาด เข้าใจที่พูดนี้ไหมคะ น้องทหารน้องพลทหารเขาไม่ควรจะขาขาด ที่เขาต้องขาขาดเป็นเพราะสติปัญญา ที่เบาบางของนายกรัฐมนตรีที่ไปจับมือ กับประเทศเขมรที่
ไม่ใช่กูสงสัยนะ คือ
โดนัลด์ทรัมป์มันเป็นพยานนั่นแหละ
ไม่กูสงสัยอยาก
เพราะอะไรรู้ไหมนั่นแหละเพราะมึงไปเชื่อใจเขมรไงเข้าใจยังร้องไห้หาพ่อมึงเหรอคะร้องไห้หาพ่อมึงเหรอ
กูสงสัยอย่างนึงนะทำไมประเทศไทยไม่เคยมีบทเรียนกับเขมรสักทีวะ
ทำไมประเทศไทยไม่มีบทเรียนกับเขมรสักที
มึงเอาแต่สันติภาพอ้างนู่นอ้างนี่แล้วมึงก็โดนเขมรแทงหลังไอ้เหี้ย3-4 รอบแล้ว มึงก็ยังสุภาพบุรุษโซเชียลอยู่นั่นแหละ มึงเป็นทหารไอ้เหี้ยเขาจ้างมึงมารบไม่ใช่จ้างมึงเป็นสุภาพบุรุษ
ถ้าจะรับน้ำซุปเพิ่ม
เติมอีกหน่อยก็ได้ครับ เขาไม่ได้จ้างมึงเป็นสุภาพบุรุษจุฑาเทพไอ้สัส แค่มึงไปทิ้งแล้วเอาจริงๆแค่มึงไปทิ้งระเบิดเขาเนี่ยมึงก็น่าตัวเมียแล้วไอ้สัสเพราะนั้นมึงอย่ามาอ้างว่ามึงสุภาพบุรุษเลย ลบจำนั้นไม่มีสุภาพบุรุษ
ขออนุญาตนะคะ
คือได้ไหมอ่ะ อีกแล้ว
เงินไม่ได้ค่ะลูกค้า
ยังเดินดมวนอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยทำอะไรก็ไม่ทำ เขาก็ลากเข้ากรงเลยแหมขู่ไอ้เหี้ยจะกัดโอ้ยิงอีกจะไม่ยอมยิงอีกจะไม่ยอมเอ้ยจะเอาระเบิดไปทิ้งอีกไม่ยอมไอ้เหี้ยก็ก่อนหน้านี้มึงไม่ทิ้งให้ลากคาบไปไรไอ้สัส มึงต้องทิ้งให้มันยกธงยอมแพ้ไอ้เหี้ยมึงปี54มึงก็ทำอย่างนั้นไอ้เหี้ย ที่ทำมันปากเก่งนะเดี๋ยวมีขาที่7นะจะเอาปืนใหญ่ไปทิ้งพอมเงอะแม่งไม่ควรมีขาที่4ที่5แล้ว แหมถ้ามันปากเก่ง
นี่ก็ขาที่7แล้วขาที่8แล้ว
แล้วกูจะดูเลยนะไอ้เหี้ยไอ้หน้าหีตัวไหนที่แม่งบอกว่าเดี๋ยวมีขา7คืออย่ายิงแล้วถ้าแม่งมีขาที่7นะแล้วมึงไม่ยิงเลยนะไอ้เหี้ย
ก็นี่ขาที่7แล้วไม่ใช่เหรอ
หน้าที่หน้าหีเลยสัส
ขอความกรุณาเปลี่ยนคำว่าฝี ขอความกรุณาเปลี่ยนเป็นคำว่าสีได้ไหมคะ
มันดูเลยแต่ละตัวเนี่ย
ขอเปลี่ยนเป็นคำว่าหน้าสีได้ไหมคะเราจะไม่พูดคำว่าหน้า ขอเปลี่ยนเป็นคำว่าหน้าสีได้ไหมคะ
มันเลยนะติ แต่ละตัวมึงดูเลยแหมเหี้ยกูก็เก่งจังไม่ยอมไม่ยอมไอ้เหี้ยเขาตอนลบแล้วมึงไม่ลบเลยสัส เอาเจรจาถอนอาวุธกันนะมึงจะมาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม ไอ้เหี้ย เขาปล่อยให้กัดไม่กัดติดกับเขาก็ล่ามอยู่ในกรงแหมไอ้เหี้ยเห่าเก่งจังไอ้สัส มึงอย่ามีเลยเหี้ยอาวุธอ่ะไอ้สัส มึงไปซื้อวินโดว์ไปเหี้ยซื้อปรินเตอร์ไปจ้ะ เอาไปพิมพ์คำร้องมึงอะ
เปลี่ยนจากการจัดซื้ออาวุธ ไปซื้อ Windows ไปซื้อเครื่องปริ้น ไปซื้อ label แล้วก็ พิมพ์คำร้องเข้าไปฉบับที่388ฉบับที่1482ฉบับต่อไปฉบับต่อไปฉบับต่อไปจนกระทั่งเสียแผ่นดินเสียประเทศเสียไปเรื่อยๆมึงก็พิมพ์กระดาษไปเรื่อยๆนะคะ
โอกาสดีมาแล้วตอนนั้นไอ้เหี้ยไม่ลบเลยไอ้สัสแหม
กรรมาธิการทั้งหลายเปลี่ยนจากการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ไปซื้อกระดาษและเครื่องปริ้นนะคะจะได้ส่งเอกสารฉบับที่3ฉบับต่อไปค่ะ ส่งเอกสารค่ะ ซื้อทำไมคะเรือรบซื้อทำไมเครื่องบินกิฟพินซื้อทำไม ซื้อทำไม ซื้อเครื่องปริ้นกับกระดาษค่ะซื้อหมึกพิมพ์ค่ะ ซื้อเข้าไป อ๋ออีกอันหนึ่ง จัดซื้อยุทโธปกรณ์ขาเทียมค่ะ โอเคนะ จัดงบประมาณซื้อขาเทียมให้กับทหารค่ะ เลิกซื้อค่ะ กิฟพินไม่ต้องซื้อค่ะ F16 18 ซื้อไปทำไม ไม่ต้องซื้อ ยุทโธปกรณ์ซื้อไปทำไมไม่ต้องซื้อ ไปซื้ออุปกรณ์ทำขาเทียมค่ะ
เออตั้งยังเลิกกันแล้วไอ้เหี้ยโรงงานกระสุนปืนใหญ่ที่ลพบุรีอ่ะ
เออ
มึงไปทำโรงงานเทียมอะไรจาก
เออ เออโรงงานกระสุนปืนใหญ่ ก็เลิกทำได้แล้วค่ะอุตสาหกรรมทหารทั้งหลายโรงงานกระสวยปืนใหญ่เนี่ยเลิกทำค่ะไปทำโรงงานขาเทียม
บอก
นี่
มึงบอกมาดามรถถังว่าเลิกผลิตรถถังแล้วชัยเสรีมึงผลิตขาเทียมให้ทหารแล้วกัน
ชัยเสรีมึงไม่ต้องแล้วเลิกผลิต ไอ้รถถังรถไถอะไรที่มึงไปนั่งขายให้กองทัพอ่ะนู่นไปผลิตโรงงานขาเทียม
เปิดอีกสายการผลิตไงไอ้เหี้ย
เออ มึงต้องดราม่าด้วยอีเจ๊
ขออนุญาตนะคะ
ผลิตอยู่นั่นแหละ กระสวยกระสาดผลิตผลิตผลิต
ผลิตแล้วก็ลบเขา
ผลิตแล้วก็
ลบแล้วเขาไม่ชนะ
ปวดหัว พูดจังคำรามจังหึ่มจังนู่นไปหึ่มกับเขมรนู่น ไอ้มนุษยสัตว์มนุษยชนแม่งไม่โผล่สักตัว เป็นไงละมึง ฮะมนุษยสัตว์ มนุษยชนมนุษยสัตว์เป็นไงละมึงโผล่ขึ้นมาสักตัวหรือยัง ฮะอังคแนบว่าไงอังคแนบ อังคแนบยังไม่ลุกขึ้นมาพูดเหรออังคแนบพูดได้แล้วนะอังคแนบ อังคแนบจะลุกขึ้นมาพูดหรือยัง ฮะเสียขาทหารน้อยเนี่ยพลทหารด้วยมึงไม่ใช่พลเอกพลทหารคือทหารเกณฑ์ ฮะอีอังคแนบ อีอังคแนบแมบแตบลุกขึ้นมาพูดได้หรือยัง หายไปไหนอีอังคแนบ
เบาจริง
ไม่มีใครแล้วตรงนี้
เช่นมีทางไม่มีใคร
ตรงนี้ไม่มีใครแล้ว
ที่สาธารณะ ไม่ใช่ที่บ้าน
ที่สาธารณะ ที่สาธารณะไม่ใช่ที่บ้านลืมไป
กูก็ชวนมาแดกข้าวเงี้ยเงี้ยนั่ง
ขอขายแป๊บหนึ่ง จบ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 